วิสกี้น่ะ ฉันรู้นะคะ มากิต เอลพิส
กลิ่นของผู้หญิงคนนี้โกหกอยู่ในเห็นเลย
ไม่ว่ายังไง ฉันจะทำให้เขาเป็นเพื่อนกับฉันให้ได้ อารมณ์ของสิ่งมีชีวิตจะถูกปล่อยออกมาในรูปแบบของกลิ่นที่ละเอียดอ่อน รีบร้อน ความกังวล เครียด ความตั้งใจกลิ่นจะปรับเปลี่ยนไปตามคำพูดที่พูดออกมา เอลพิสสามารถรับรู้ได้ถึงการโกหกของมากิตได้อย่างชัดเจน
เฮ้ย วิสกี้นะคือคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับเพื่อนที่ตายไปแล้วของฉัน ถ้าไม่เข้าใจแล้วกล้ามาโกหกแล้วก็ แล้วเธอจะต้องเสียใจที่พูดมันออกมา
เรื่องมารยาทมันไม่สำคัญแล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นแบบนั้นเลยนะคะ
กลิ่นนี้มันถึงขนาดกล้าหลอกลวงเรา การที่มาคุยกับได้ผสมคงจะสิ้นหวังมากเลยสินะ เหมือนกับตอนที่ฉันได้สูญเสียธนากะไป เธอคนนี้ก็สูญเสียคนสำคัญ และกำลังต่อสู้กับความเหงาและความเศร้าอย่างสุดความสามารถ จะฟังสักหน่อยก็ได้ตราบใดที่มีเหล้าและอาหารอยู่ สิ่งที่ไอ้พวกอันธพาลพูดเมื่อกี้ พ่อของเธอเคยเป็นอดีตเจ้าเมืองใช่ไหม
จนกระทั่งเสียชีวิตเมื่อปีก่อนอย่างกระทันหัน พ่อของฉันเคยปกครองเมืองนี้ มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันจนทำให้ฉันและบรรดาคนรับใช้ก็เกิดความสับสนกัน และในช่วงเวลานั้นก็มีเจ้าเมืองคนใหม่มาเอาทรัพย์สินของพ่อไปจนหมด
อืมอืม
ในนั้นยังมีคอลเลกชันเหล้าหายากด้วย
ไม่ใช่เรื่องโกหก กล่าวอีกในหนึ่งคอลเลกชันที่ถูกเจ้าเมืองคนใหม่ยึดไป มีวิสกี้ที่ฉันกำลังตามหาอยู่ มันอาจจะอยู่ที่นั่น นั่นคือสิ่งที่เธอจะสื่อใช่ไหม
ค่ะ ฉันไม่อาจบอกได้เต็มปากว่ามันจะอยู่ที่นั่นหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ คอลเลกชันของท่านพ่อเป็นห้องเก็บเหล้าที่ดีที่สุดในเมืองนี้ค่ะ
ลอร์ดคนใหม่เป็นคนแบบไหนล่ะ
เป็นนักผจญภัยค่ะ เจ้าเมืองคนใหม่ หัวหน้าปาร์ตี้ rank A ปาร์ตี้เงาแห่งซิริอุส ฉันจะทวงคืนตำแหน่งเจ้าเมืองของเมืองนี้ รวมถึงเกียรติยศและสมบัติของท่านพ่อด้วย
เจ้าเมืองคนใหม่ คือนักผจญภัย rank A มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นักผจญภัยเป็นอาชีพที่เปิดโอกาสให้กับผู้คนสามารถไต่เต้าขึ้นมา โดยไม่ขึ้นอยู่กับชาติกำเนิด rank A คือจุดสูงสุด และเป็นที่โดดเด่นที่สุด นักผจญภัยระดับนี้ได้รับความนิยมจากประชาชนมากกว่าขุนนางแถวนี้ซะอีก ถึงจะพูดอย่างนั้น แต่ก็มีจุดที่น่าสงสัยอยู่ เมืองที่เคยเป็นป้อมปราการที่เข้มงวดมาหลายสิบปี จะเปลี่ยนเป็นเมืองเสรีที่ตรงกันข้ามแบบนี้ได้ แค่เพราะการเปลี่ยนตัวเจ้าเมืองจริงๆเหรอ แล้วก็ไม่คิดหรอกว่าผู้หญิงคนนี้จะรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ยุ่งยากจังฮะ มือใหม่ rank E กำลังท้าทายกับเจ้าเมือง rank A นี่มัน มือใหม่ที่พยายามฝ่าฟันด้วยความกล้าหาญ คืนนี้คงจะเป็นคืนสุดท้ายแล้วล่ะ เธอคงรู้ใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็เพราะแบบนั้นไง ฉันถึงต้องการพลัง เอลพิส
โอ้ยโทษที แต่ไปหาคนอื่นเถอะ
ทำไมล่ะ
ฉันเข้าใจเรื่องที่เธออยากจะทวงคืนเกียรติและทรัพย์สินของพ่อเธอกลับคืนมา เรื่องวิสกี้ก็ช่างมันเถอะ ถ้าเป็นการให้เอาโกดังเหล้ากลับคืนมา ก็พอจะพิจารณาดู แต่ถ้าต้องไปเป็นเพื่อนร่วมทีมก็ไม่เอาด้วยหรอก
ทำไมล่ะ
ฉันไม่สามารถฝากชีวิตของฉันไว้กับเธอได้
ถ้า
ไม่ใช่หรอก จริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม นอกจากธนากาศแล้ว ฉันน่ะ โทษที
เออ เยี่ยมเลย ฉันไปบาร์ทุกวัน ทุกคนก็เอาแต่ปฏิบัติกับฉันเหมือนกับคนหนูอยู่นั่นล่ะ ฉันจะไม่ยอมให้นายมาดูถูกฉันอีกต่อไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าของร้าน
หือ
เอาเหล้าในร้านทั้งหมดออกมา
เฮ้ยเฮ้ยนี่เธอ
มาแข่งดื่มกับฉันเดี๋ยวนี้เลย
ฮะแข่งดื่มเหล้างั้นเหรอ
แข่งดื่มเหล้ามันคือการแข่งขันสุดจริงจังระหว่างนักผจญภัยโดยไม่ใช้หมัดหรือเวทมนต์ผู้แพ้จะต้องยอมมอบชีวิตในอนาคตของตัวเองให้กับผู้ชนะไม่ต้องสงสัยเลยวันนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เรื่องนี้เกิดขึ้นระหว่างขุนนางกับออค
เรื่องผสมกับลูกสาวขุนนางผู้ระยางอายกำลังจะแข่งดื่มกันเว้ยกูหนึ่งเหรียญเงินข้างออก นี่เธอคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ย
ฉันก็พูดไปแล้วนะคะว่าจะแสดงความตั้งใจให้ดูมือใหม่อย่างฉันจะแสดงความกล้าหาญให้นายดูได้ไงแค่คืนนี้ฉันจะเอาชีวิตรอดให้นายดูนี่คือชะตากรรมของมากิตฟอร์มาเกรตในตอนนี้ไงล่ะถ้าฉันชนะแล้วก็นายต้องมาอยู่ปาร์ตี้เดียวกับฉันหรือว่ารูปหมูตัวน้อยกำลังกลัวเหรอจ๊ะ
ก็เอาสิยกเหล้ามาเลย เฮ้ เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
ฮะ แหมดูเหมือนฉันจะชนะนะคะตามที่สัญญาไว้นายต้องมาร่วมปาร์ตี้เดียวกันกับฉัน